ในช่วงนี้นะคะ ชาวบ้านในหลายๆพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครต้องนอนหลับไม่เป็นสุขค่ะ เนื่องจากต้องคอยระแวงว่ามิเตอร์น้ำของตัวเองยังอยู่ดีหรือเปล่า สาเหตุนั้นก็เพราะว่าในช่วงนี้มักจะมีแก๊งขโมยมิเตอร์ออกอาละวาดขโมยมิเตอร์น้ำของชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวันค่ะ โดยในวันนี้ได้มีลุงประนต วัชรสิทธิกร ซึ่งอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครสมุทรสาคร ได้มาฝากเตือนภัยให้กับประชาชนให้ระวังโจรมาขโมยมิเตอร์น้ำเพราะบ้านของตนได้ถูกขโมยไปหมาดๆเมื่อคืนวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณตีสอง ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดได้บันทึกพฤติกรรมของคนร้าย โดยเป็นชายใส่เสื้อคลุมแขนยาว สวมฮู้ดปิดบังใบหน้า ขี่จักรยานมาจอดหน้าบ้าน จากนั้นก็เดินไปเดินมาเพื่อดูลาดเลา เมื่อเห็นว่าไม่มีคน โจรรายนี้ก็จะรีบไปปลดมิเตอร์น้ำออกทันที ทำให้น้ำประปาไหลพุ่งออกมาจนนองเต็มพื้น แล้วโจรรายนี้ก็รีบขี่จักรยานหนีไปทันทีค่ะ ทางนี้คุณลุงประนตได้บอกว่าตนเองได้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสมุทรสาครแล้ว ซึ่งทางตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็พอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วด้วยค่ะ ซึ่งคนร้ายรายนี้นะคะไม่ได้มีคนเดียวค่ะ แต่ว่าจะอยู่กันเป็นแก๊ง และในละแวกเขตเทศบาลนครสมุทรสาครก็มีประชาชนโดนขโมยมิเตอร์น้ำกันเยอะมาก โดยลุงประนตขอฝากเตือนภัยไปยังประชาชนให้ระวังตัวเอง ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ใช้ปูนโบกมิเตอร์เอาไว้ เพื่อไม่ให้โจรขโมยไปได้และตนเองก็ได้ไปขอมิเตอร์น้ำใหม่ที่เทศบาลมาแล้ว แล้วก็จะใช้ปูนโบกด้วยเช่นกัน เพราะกลัวจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก แล้วก็จะทำให้เสียเวลาเสียเงินหลายบาทในการไปขอมิเตอร์น้ำใหม่ค่ะ
ช่วงประมาณตีสองนะฮะได้มีมิจฉาชีพอาละวาดตัดมาดน้ำ ของผม ที่ในเขตเทศบาลเมืองสมุทรสาคร ซึ่งแก๊งเนี้ยอาละวาดมาแล้วประมาณสองเดือน เพราะฉะนั้นอยากจะฝากให้ประชาชนที่ใช้น้ำในเขตเทศบาลสมุทรสาครได้โปรดระมัดระวังโดยการใช้ ปูนก่อ ก่อยึดยึดมาดน้ำไว้ไม่ให้แก๊งพวกนี้อาละวาด ตัดมาดน้ำซึ่งจะทำให้ ทาง เจ้าของเนี่ยฮะได้รับความเสียหายเนื่องจากช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีมันก็มีแก๊งอาละวาดเป็นจำนวนมาก นะฮะก็ฝากฝากเตือนด้วยนะครับแล้วก็ได้ไปแจ้งที่ตำรวจแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็บอกว่าจะพยายามพอพอที่จะได้ได้เขาหลังมั่งแล้วแต่เพียงรอเอกสาร หมายจับเพราะนั้นนะที่จะจับแก๊งพวกนี้อาละวาดพวกนี้ครับจึงจึงขอขอฝากฝากไปด้วยฮะต้องขอขอบคุณเคเบิลด้วยนะที่เป็นกระบอกเสียงให้ชาวจังหวัดสมุทรสาครในเขตเทศบาลสมุทรสาครได้รับรู้ทราบโดยทั่วกันนะครับ